วันนี้มีเรื่องดีๆมาร้องขอให้ช่วยกัน ไม่ใช่การคลั่งชาติแต่เป็นผู้รักชาติ อยากให้พ่อแม่ช่วยปลูกฝังลูกๆให้รักชาติ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นธงชาติไทย เช้านี้ฝนตกปรอยๆ เด็กชายเห็นปลายเสาไม่มีธงผูกอยู่ เขาออกตามหาผืนธงชาติทันที จากนั้นรีบนำมันไปผูกพร้อมกับหมาน้อยที่ช่วยเขาหา ด้วยความเร่งรีบทำให้เขาลื่นล้ม แต่เขาไม่ยอมให้ธงชาติตกขี้โคลน หมาน้อยที่วิ่งตามมากระโดดคาบธงด้วยสัญชาตญาณ เขาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาทำอย่างนั้น มันเป็นอัตโนมัติ เด็กชายค่อยๆ ยกธงชาติขึ้นอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆ ที่เขาทำได้ แต่มันก็ซึมลึกลงในหัวใจเขาแล้ว ทุกคนไม่รอช้าเดินล้อมเข้ามา ร่วมกันร้องเพลงชาติ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและความภูมิใจ จงรักชาติและรักษาไว้ ให้ลูกหลานสืบต่อไป